ขณะนี้วัดธัญญาวราราม กำลังเริ่มบูรณะ พระนะครับปิดทองหลงรักปิดทองอีกไม่กี่วันเราจะสร้างซุ้มไว้ข้างหน้า และจะมีช่างมาทำแล้วก็จะมีธงเหลืองปักนะครับถ้าใครจะนิมนต์ผมเชิญมาที่วัดธัญญาวรารามนะครับ ฉันได้ตอนบ่าย 3นะก็ตื่นบ่ายโมง นะตื่นประมาณเที่ยงบ่ายโมง2 บ่าย 3ฉันได้ยังฉันได้อยู่นะครับวัดธัญญาวรารามนะครับ มาแล้วใครอยากได้เลขเด็ดเลขอะไรมาที่นี่เลยครับ นะมีเลข1 ถึง 10เลือกเอาได้เลย <laughs> นี่ เลือกเอาได้เลยอยากได้เลขอะไรสวยๆก็อยากได้ก็เอาไป นะ
ขณะนี้ครับพี่เป็ดกำลังลง
ครับ พระประจำวันเกิดเนี่ย
เป็ด พระประจำวันเกิดพระปางสายญาติครับปางสายญาติพี่เป็ดเกิดวันอังคารนะครับ
พระอังคารไตรญาติ เกิดวันอังคาร ต้องเลยต้องขอลงพระประจำวันเกิดครับ
ตรงนี้ค่ะเอาเป็นที่กัน เอาเป็นเย็นหมดเลยใช่ไหมคะหรือว่าเอาเป็นร้อน
เอาร้อนมาเอาร้อนมาของเทพร้อนนะ
ค่ะ ผู้หญิงกำลังฟังคุณจีกาซาลาเปามาพี่
ของคุณ ร้อน อ๋อเหรอโอเค
ค่ะกำลัง
แล้วก็ซื้อเย็นมาด้วยบ้างก็ได้
ค่ะ
พระศรีวลีครับเรากำลังทำความสะอาดก่อนที่จะลงน้ำยาปิดทอง องค์นี้มีที่มาที่ไปอย่างไรครับพี่เป็ด
คือสมัยเป็นนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย นะประเทศไทยด้วยนะเป็นตลกอะไม่เคยเป็นตลกประเทศลาวเวียดนามไม่เคยเป็นนายกประเทศไทยตลกคนตลกประเทศไทยที่เดียวแล้วก็ตอนนั้นก็ไปเป็น เจ้าภาพเขาเชิญไปให้ไปลงเสาเอกศาลาตลก สร้างศาลาตลก ที่วัดถนนโค้งวัดถนนโค้งนี่คือถนนที่มันโค้งที่ไปที่มวกเหล็กอะนางลงอะ
อ๋อ อ๋อครับ
เลยมวกเหล็กไปอ่ะแล้วก็หลังจากสร้างลงเสาเอกลงเสาเข็มทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก็หลวงพ่อเขาให้องค์นี้มา
ครับ อืม
นะ เอามาบูชานะเอามาบูชาเขาต้อง8
กี่ปีแล้วพี่
ปี 38อ่ะ
โอ้
กี่ปีอ่ะให้มาแล้วนี่ของเก่าแก่ ของโบราณนะของเก่าแก่
อืม
ก็เลยต้องเก็บไว้ก็เลยลงวันนี้ลงรักปิดทององค์เนี้ยจะได้ดูผ่องสง่า นะ
ครับ ก็
ก็เดี๋ยวไม่นานกูก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะมึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
<laughs> ไม่ตอน
นะตอนเนี้ย
อันนี้ไปในงานสมาคมนายกสมาคมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
พี่ต้องเรียกท่านสักหนึ่งคนลงมาช่วยทำบุญกับพี่
เหรอ
มาสาธุกับพี่
สาธุกับพี่ก็พี่
ปาต๊อกปาต๊อกปาต๊อก
อ๋อมาไม่ได้ได้เลยคุณสวงทรัพย์สำรวย
<laughs> ต๊อกพี่ เออ
บิดาแห่งวงการตลกไทย เนี่ย
ไม่มีใครไม่มีใครเล่นไม่มีใครไปแทนกันได้เลย
พ่ออยู่ข้างๆอยู่ ไม่มี
เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาล
เลย ในโลกนี้ในสุดยอดมาก เพิ่งเมื่อคืนเพิ่งนินทาแกให้พวกนักฟุตบอลท่าเรือฟังนั่งคุยกันอยู่ว่า สมัยก่อนปะต๊อกในเวลากินข้าวต้มเนี่ยลูกน้องเต็มเนี่ยไปเล่นต่างจังหวัดเนี่ยก็กินข้าวต้มแกก็จะสั่งเฮ้ยเอาผักบุ้งมา
อืม
เฮ้ยเอาปลาอะไรปลาอีกตัวปลาสายตัวเล็กๆอะที่ปลาเค็มอะ
อ่า
เฮ้ยเอาผัดกะหล่ำมาเฮ้ยเอาฉับฉายมาสั่งฉับฉายสั่งผัดกะหล่ำสั่งพวกผักทั้งหมดสั่งมาไอ้พวกที่มาถึงปั๊บหิวมันก็กินดิ
ฮะ
มันก็กินดิพอมันกินเริ่มอิ่มปั๊บแกก็บอกเป็ดพะโล้กูอยู่ไหนไอ้นี่กูอยู่ไหน ไอ้นี่กูอยู่ไหน ไอ้พวกนั้นเขาเท่านั้นแดกผักไปอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
แกก็ทีนี้ทั้งเป็ดทั้งหมูทั้งไก่ทั้งอะไรใช่ไหม ไอ้นั่นก็เห็นจับฉ่ายมาใส่จับฉ่ายนี่อย่างเต็มที่เลยโอ้โห ข้าวร้อนๆก็จับฉ่ายมันก็ใส่จนนะสุดท้ายพอมันอิ่มปั๊บต้องบอกเอ้ยเป็ดพะโล้กูที่กูสั่งไว้อะไอ้นั่นที่กูสั่ง แอบไปสั่งไว้ก่อนแต่ยัง ไม่ยกมาให้ เด็กๆกิน
มันแพงมันแพง
วันนี้ครับวันนี้กินดอกพิกุลนี่พี่แดงสวัสดีครับมาเลย
อ๋อสวัสดีครับ นักกิจและพิกุลครับ ก็บ่นอยู่พอดีเลย
กำลังบ่นอยู่พอดี
ดีครับ นักกิจและพิกุลนะครับ
เนี่ยกำลังนินทาปักต้องให้
อ่า
ครับที่หนองพิกุลจะมาดูกันเนี่ย
จะมาดูทำไมก็ทำที่เฮ้ยไอ้เตี้ยมึงมา
แปดทอง เดี๋ยวดิ
เกียร์กันกินกาแฟยังอ่ะ
นี่ไงจะ
นั่นไงกาแฟที่บ้านมีก็ไม่แดกมาแดกกันที่บ้านชาวบ้านกันเนี่ย
เดี๋ยวมันหมดไว
อ๋อเหรอ มันยังไม่ตายวัยยังอยู่ยังใช้ได้อยู่
อ๋อ
อายุขนาดนี้ยังได้
ไม่ แล้วคนที่บ้านชื่อเดียวกันด้วยนะ
อ่า
คนที่บ้านชื่อเดียวกันด้วย
ได้
นัดกันหรือเปล่า
มาเลยพี่
ไม่ได้นัด
เม ย์เอากาแฟพี่เด๋อหน่อยดิ เอากาแฟไม่เดี๋ยวนะพี่เด๋อเดี๋ยว
เอาเลย
มาอัตสังวาเอหิเอหิมามะมามะ เงินทองไหลมาเทมาสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ
สิวลี
ทำการลง น้ำยาพระศรีวลีครับ
พญานาคทับฐานพญานาคอะไรเนี่ย
ส่วนตรงนี้ก็ ลงเดี๋ยวจะตรวจตาความเรียบร้อยครับ
นะลงทอง
วันนี้วันดีด้วย
วันในหลวงวัน
สาธุ
จริง เอาจากนี้ก่อน
2 เดือน 2 หรือ
3
3เอาให้แน่
3
3 เดือน
ไม่รู้
กัน อ่ะ 3ก็ได้3 เดือนได้กัน กำลังเข้ามันแกงไก่
โอ้เมียมาล้าง
ไปไกล
ยังเหลือข้าวใหม่
ปลาเค็ม
โอ้มันโบราณมากเพลงนี้
โอ้ย
มึงมันชั่วนะกูจึงหมดรักหมดอะไร
อันนี้ก็ดี
ดูคำรณใช่ไหม
คำลน
เออไปร้องนี้สลิดแบนเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวนึกว่าร้องด่าแก แกนึกว่าร้องด่าแก แกก็เลยแบนเลย
อ้าวเวรเลย
เออ แล้วเสร็จแล้วสถานีที่ไปออกที่แรกเลยอ่ะเป็นสถานีกองทัพบก
อ้าว
เป็นเรื่องแปลกๆนะ
ครับ
พี่เดี๋ยวร้องให้ฟังหน่อยเมื่อกี้นะ เอาผมบ้ากัญชาจน
ไม่งั้นนึกไม่ออก
อันนั้นเออนะผมบ้ากัญชาจนหูตาลาย เห็นหมูตัวเท่าควาย
โอ้
เดือนไหนเห็นเป็นเดือนความ อกเอ๋ยพลาดเลยไปเสียยิ่งต่ำ
เสียทางต่
อ่ะ เสียอะไรแน่เอาจะเอายังไงแน่
ำโอ้เอ๋ยพลาดเลยไปเสียทางต่ำ
ไปเสียโอ้เสียทั้งต่ำก็กักกันดิ
ยิ่งดำชอกช้ำระกำสวงใน
ช้ำวิญญา
ระกำ
ช้ำวิญญา
มึงเล่มไหนของมึง ไม่อ่านเล่มไหน
เอายังไงกันแน่
เอาคนละเล่มมาคุยกันก็ไม่ได้เลย
ตายให้ตายที่วายเสีย
เลือดเมียว่ามันจะใส
หรือเค็ม
เค็ม ไม่ใช่เค็ม
มันก็อยู่หรือใจเค็ม
เนี่ย
มันต้องโดนแบบทิศดาบคม
มันต้องเลือดเต็ม
คมแทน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 
ชาติสิ้นเชื้อ
เชื้อ
สิ้นเสือแล้วฟู
เป็นเรื่องหนัง
คุณ
ทำให้กันทำให้กันเสียเวลา
เมียรักที่เคย
ห้องอยู่
กับ
ไม่ชู
เป็นอื่นเสียได้
3 เดือน
ได้กัน กำลังข้าวมันแกงไก่
โอ้เมีย
มาล้างไปไก่
คงเหลือ
ข้าวใหม่ ปลามัน